สวัสดีครับ แฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ในวันวันครับเที่ยงคืนวันนี้ไปจนถึงสายๆวันจันทร์นี้ เอ็น เอฟ แอล แข่งกันเต็มๆเหมือนเดิมนะครับสามเวลาแล้วก็คู่จะมา preview นี่ก็คงจะเป็นคู่ถ่ายทอดสดตอนเช้าแล้วครับ เจ็ดโมงยี่สิบนาทีซินซินนาติเบงกอลจะไปเยือนนิวยอร์กไจแอนท์ที่ผ่านมาเบงกอลชนะแค่หนึ่งแพ้ไปสี่สู้แต้มต่อได้สองเสียสาม ส่วนไจแอนท์เองนะครับชนะสองแพ้สามสู้แต้มต่อได้มาสามแล้วก็เสียไปสอง นัดที่แล้วของเบงกอลนี่จุกเลยครับเล่นในบ้านตัวเองมี สองจุดห้า แต้มในมือแพ้เรเวนบุดบิด สี่สิบเอ็ดต่อสามสิบแปด วันนั้นในโจโบโรสาขว้างไปตั้งห้า ทัชดาวน์นะครับสองปีกนอกทีเด็ดมากจะมาเชสกับทีฮิกกินเกมบุกของเบงกอลดีแต่เกมป้องกันนั้นถือว่าแย่ส่วนแจนเองนะครับนัดที่แล้วเนี่ยพลิกล็อกไปเยือนเป็นรองอยู่เจ็ดแต้มกลับชนะซีฮอคได้ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบ สิบสองเกมหลังในแจนกินแต้มมาได้ถึงเก้านัดเลยนะครับ พวกเขามีอย่างแดเนียลโจนส์ซึ่งช่วงหลังๆก็ถือว่าไม่ค่อยเป๋อเท่าไหร่ขว้างไปสองทัชดาวน์เกมวิ่งเนี่ยมีทารอนเทรซี่นะครับวิ่งไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหลาแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าซีฮอคเนี่ยการป้องกัน หลวมกว่าที่คิดนะครับมาได้ประมาณสักครึ่งเดือนละ มาพูดถึงเบงกอลกันคือเบงกอลในปีนี้ก่อนเปิดฤดูกาลเป็นหนึ่งในทีมที่หลายๆคนบอกว่ามีโอกาสที่ประสบความสำเร็จแต่ปรากฏไปแพ้สี่นัดและทั้งสี่นัดเนี่ยแพ้แบบเขาเรียกว่าพลิกไปพลิกมาแค่สกอร์เดียวอ่ะ เพราะว่าเกมป้องกันมันห่วยแตกแต่เกมบุกพวกเขาดวลสู้กับทุกทีมได้ในลีกได้เลยนะครับ มาเจอกับไจแอนท์ซึ่ง defensive lineman เนี่ยมันแกร่งมันแกร่งแล้วมันก็สามารถที่จะ sack ได้ดีแต่โจโบโรเนี่ยเป็น quarterback ที่ปล่อยบอลได้เร็ว แล้วไจแอนท์เองนะครับกองหลังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ศักยภาพการป้องกันขว้างอันดับยี่สิบเอ็ดจากสามสิบสองทีมแค่นั้นเอง แล้วก็นอกจากนี้นะครับ พูดง่ายๆก็คือเบงกอลเนี่ยจะดวลสู้ใครก็ได้ในลีกแหละ การที่จะไปชนะเบงกอลคุณต้องทำแบบแต้มเยอะๆสี่สิบเอ็ดคะแนนสามสิบแปดคะแนนไจแอนท์ไม่ใช่เกมบุกแบบนั้นนะแล้วก็การที่ขาดปีกดาวรุ่งมาเล็กเนเบอร์เนี่ยมันอาจจะส่งผลได้ ในอาชีพแดเนียลโจนนะครับเวลาเจอคู่แข่งที่ทำแต้มใส่เนี่ยอย่างน้อยๆยี่สิบคะแนน เขาจะกินแต้มได้เพียงแค่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้คู่แข่งสามสิบห้าจากสี่สิบเอ็ดนัดเลยนะครับ คู่นี้เวลาเจอกันนานๆทีเนี่ยเบงกอลก็จะชนะใส่ไจแอนท์กินแต้มใส่หกจากเก้านัดด้วยผมมองว่าเบงกอลมีโอกาสบุกปราบไจแอนท์ เพราะว่าหลังพิงฝาแล้วต้องชนะสถานเดียว แล้วก็สกอร์รวมมันน่าจะสูงถึงสี่สิบเจ็ดเป็นอย่างน้อยได้ คู่ถ่ายทอดสดอีกคู่หนึ่งตีสามยี่สิบห้านาที ดีทรอยต์ ไลออนส์ ไปเยือนดัลลัสคาวบอยแล้วอันนั้นชนะสามจากสี่นัดส่วนคาวบอยนั้นชนะสามจากห้านัดนะครับ ไลออนเนี่ยเพิ่งจะ bye week มา เกมบุกอยู่อันดับสามลีกในการทำระยะหลานะครับทำแต้มอยู่อันดับเจ็ดในการทำเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก คะแนน การวิ่งเป็นจุดเด่น มีเจอเมียกิฟมีอย่างทางเดวิดมอนโกเมอรี ขณะที่เจเรตกอฟเองก็ขว้างได้พอประมาณ ขณะเดียวกันทีมรับนะครับ ก็เสียแต้มไม่ค่อยเยอะแหละ ยี่สิบจุดห้า แต่เสียระยะเยอะไปหน่อยหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามพวกเขามีอย่างไอเดนฮัตชินสันนะครับ มีดีเจรีเดอร์ มีกองหลังดาวรุ่งเอาไว้รับมือคาวบอยซึ่ง วิ่งห่วยแตก แต่ขว้างในโอเคเลยอ่ะ ผมคิดว่าคู่นี้มันมีโอกาสจะแลกหมัดสู้กัน แต่แล้วออนเซงได้ทั้งความสดกว่า แล้วก็มีเกมบุกที่มันยังดูดี ก็น่าจะบุกปราบ ดัลลัส คาวบอยในแบบสกอร์รวมเยอะได้ คู่ของสกอร์รวมเยอะอีกคู่หนึ่งเนี่ยเป็นคอมมานเดอร์กับ Baltimore Ravens นะที่ผมมองว่าสกอร์รวมน่าจะเยอะ แล้วชอบคอมมานเดอร์ที่มีตั้ง หกจุดห้า แต้ม เพราะว่าเจเดนแดเนียลส์เนี่ยปีนี้มีส่วนที่ทำให้คอมมานเดอร์ชนะ สี่ ใน ห้า นัด แล้วก็กินแต้มไป สี่ เกมด้วย Ravens เองเนี่ย ป้องกันขว้างไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นคู่นี้มันน่าจะสูสีนะ แล้วก็ คอมมานเดอร์ถ้าจะแพ้เนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน หก คะแนน ส่วนบอลรองที่มีโอกาสที่จะสกอร์รวมต่ำเนี่ยเป็นบรองโก้กับชาร์เจอร์ คือบรองโก้ปีนี้เล่นมาเนี่ยออกต่ำไป สาม จาก สี่ นัด ชาร์เจอร์ออกต่ำทั้งหมดเลยนะครับทั้ง สี่ นัด แล้วในเมื่อมันสกอร์รวมมันมีโอกาสที่ออกต่ำเนี่ยมันก็เลยเอนผมก็เลยเอนไปทางเดนเวอร์บรองโก้ที่มีอยู่ประมาณ สาม แต้มในมือ แล้วคาร์ดินัลกับแพ็คเกอร์ในคู่นี้ผมเอนไปทางคาร์ดินัลที่มีอยู่ ห้าจุดห้า แต้มในมือนะครับ ก็โดยรวมแล้วนะผมชอบเบงกอลชอบไลออนส์ชอบคอมมานเดอร์ชอบบรองโก้แล้วก็ชอบคาร์ดินัลส์เอามาฝากให้กับแฟนบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ในวันๆนะครับ